ก่อนเริ่มแกะ สวัสดีครับ
ถ้ามีใครเข้ามาก็เข้ามารีบเข้ามาเลย
เมื่อกี้พี่กิตเข้ามาดูเอ้ยถูกแล้วพี่กิต
พี่กินไหน
หนุ่มกิต <laughs> ไอจีเขาคือชื่อกฤษไง ก็เลยเป็นพี่กิต พี่พึ่งด้วย พี่ดิวสวัสดีจ้า ติวเตอร์สวัสดี พี่แดนอันยอง อะไรเกิดขึ้น พี่กัดแว่นเหรอคะ ของริสเลยค่ะทุกคน ซื้อมาจาก เซเว่น อร่อยนะ วันนี้ก็จะ มาแกะของขวัญกัน
เย็นนี้มีอะไรบอกเลย คืนนี้อย่าลืมนะ
คนนี้จะมีบุษบงนะคะ อยากกินปังเย็นจริงอยากกินปังเย็น เริ่มแกะเลยไหม ไปเรื่อยๆแล้วนะ สิ่งแรก ทาดาเฮ้ยอะไรอ่ะ เออ ที่ใส่กระถางปะอันนี้คือกระถางปะ หนูว่าใช่นะ ใครให้หนูมาบอกหนูทีค่ะ
ใส่ดอกไม้
น่าจะใช่
ส่งมานี่แม่เก็บเลย
แล้วก็ขึ้นมาไอายกรณีกำลังดูอยู่ อันต่อไป อุ๊ยได้ดอกไม้มาพอดีเลย
เก็บที่ของที่เราจะใส่ได้เหรอ
นี่ไง
หัน
อ้าว <laughs> นี่ไง ได้เป็นนางเอก MV ของพี่เจมีไนน์ไหม เหมือนนะ เหมือนหนูเลยนะ หมายถึงข้างหลังอะตอนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนสีผมอะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ
อ้าวเฉลยแล้ว
<laughs> นั่นพี่ชายหนูเอง หล่นอะ ใช่1 ล้านฟอแล้วเย้ เอาละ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  มีการ์ดด้วยเมื่อกี้ คอนเกรล้านฟอขอบคุณค่ะ อุ้ยลืมตั้งชื่อไลฟ์เลยว่าล้านฟอแล้วเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวกดปิดไลฟ์ก่อนแล้วแบบไปตั้งใหม่นะ หนูอยากให้มันแบบ มันล้านฟอ